สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเล่นรูบิกกันค่ะ เราจะทำสองสีค่ะ มันก็เป็นสีน้ำเงินกับสี เอ่อ เหลืองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป ก่อนอื่นนะคะเราจะทำสีน้ำเงินก่อนเลยค่ะ ยังไม่มีอะไรได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำสีน้ำเงินก่อนเลยค่ะ ยังทำไม่ได้เลยค่ะ ถ้างั้นขอทำสีหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินห้าวิเสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย